สวัสดีครับผมชื่อนนท์ครับเราจะแนะนำท่าเต้นหกวิธีกันนะครับเอาแล้วมันหายไปเดี๋ยวคนนึงเนี่ย
มาแล้วนี่เขาหาย
นั่นไง
สวัสดีครับผมชื่อมาร์คครับมาร์คบอยแบนด์ครับ วันนี้
มาร์คไวเบนหรือว่ามาร์คมาร์คมาร์คบีบอยกันแน่ครับ
ทุย
อ่ะเราไปแนะนำผมวิธีกันเลยนะคะ
ไปกันเลย ท่าที่หนึ่งท่ากินเหล้า
มาถ่ายคลิปอยู่เราจะได้เราจะได้มีดังในตอนเผื่อเผื่อได้จิวมาหาที่บ้านด้วยเผื่อพี่บี้มาหาที่บ้านจริง
ใคร
พี่บี้พวกพี่บี้แล้วพวกพี่แป้งอะไรมาหาที่บ้านไงเพราะพวกเราดัง
พี่แป้งจะได้ดูคลิปเราด้วย
มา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  มาเลยมามา มาดิมา
เราได้ดังพี่แป้งได้ดูคลิปเราบ้างนะ
ท่าบีบอยนะครับ
เขาไม่เห็นขาเลย
สอง สาม บอกเลยสิว่าท่าอะไร
ฮ่า
ท่าอะไร
ท่าว่ายน้ำ ท่าว่ายน้ำนะครับ
หนึ่ง
ท่าชีวิต
ตามมา มามา
แต่
ท่าอกหักท่ารักนะครับ ถึงวิธีแล้วเราตามมาก็สี่วิธีไปดีอะ เอามาเร็ว
ฮ่า
ตามมาก็
คนอกหักนะครับ
เดี๋ยวมาครับเราต้องสิบวิธีแล้ว เอาลงมาต้องลงมาก่อน
ถ้าคนอกหักนะครับมายิ้มน้องครับ
มานี่มานี่
ถ้าคนอกหักนะครับ
มาไป
จบ
ถ้าลิง